สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการนะคะเม้าท์มันส์คันปากนะคะพบกับเต๋าทีวีพูลค่ะนะคะอ่ะนะคะ ช่วงแรกช่วงนี้สนับสนุนโดยกระชายขาวตาบีจีนะคะใครที่มีปัญหาเรื่องสุขภาพอยากให้สุขภาพแข็งแรงขึ้นนะคะ โดยเฉพาะใครที่มีปัญหาภูมิแพ้เป็นหวัดบ่อยนะคะ นี่เลยนะคะกระชายขาวตาบีจีสกัดมาอย่างดีแล้วก็ที่สำคัญดูดซึมได้แบบ 100% ไม่ทิ้งสารตกค้างค่ะนะคะ แล้วก็นอกจากนั้นเนี่ยนะคะ ยังมีสารสกัดจากมะขามป้อมด้วยนะคะบรรเทาอาการหวัดบรรเทาอาการเจ็บคอต้องกระชายขาวตา BG 1 กระปุกมี 30 แคปซูลนะคะ แล้วก็ราคากระปุกละ 290 นะคะ ซื้อ 5 กระปุกตัดไปเลขกลมๆเลยเหลือ 1,000 บาทถ้วนนะคะ 090-089-9996 นะคะ 090-089-9996 ค่ะนะคะ อ่ะ เกี่ยวกับดราม่าตอนนี้เล่นกันทุกช่องเลยนะคะ ไม่ใช่ว่าช่องเราเล่นอยู่ช่องเดียวนู่นนี่นั่นนะคะ เล่นกันทุกช่องแล้วนะคะ เขาบอกว่านี่เลยนะผู้จัดเคลียร์ดราม่านะคะแมทธิวแอนโทเนียทำไมไม่พูดตำแหน่งแอนโทเนียนะคะ ในวันพฤหัสบดีที่ผ่านมาคือวันที่ 18 มกราคมที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ ตามติดข่าวร้อนประจำวันเหตุการณ์ดราม่าที่แฟนๆนางงามเนี่ยยอมไม่ได้เมื่อแอนโทเนียโพซิลรองนางงามจักรวาลอันดับหนึ่งนะคะ แล้วก็มีตำแหน่งก็คือมิสซูปราเนชั่นแนลด้วยแล้วก็มิสยูนิเวิร์สไทยแลนด์ด้วยนะคะชนะเลิศนะคะ ถูกพิธีกรคนดังนะคะ อย่างน้องแมทธิวหรือหนุ่มแมทธิวดีนเนี่ย อันนี้เขาเขียนตามข่าวใช่ไหมลันเขาบอกว่าไม่เอ่ยชื่อตำแหน่งนะคะในงานอีเวนต์งานหนึ่งนะคะ โดยนะคะวิจารณ์สับเละนะคะเหมือนพิธีกรหนุ่มเลือกปฏิบัติ เพราะเจ้าตัวเนี่ยเอ่ยตำแหน่งของแขกที่มาร่วมงานทุกคนนะคะแฟนนางงามก็พากันคอมเมนต์ถามหาความเป็นมืออาชีพ ในฐานะพิธีกรของแมทธิวนะคะ หลายคนก็ตั้งข้อสงสัยแล้วก็ตั้งคำถามว่า หรือแมทธิวจะโดนสั่งห้ามหรือเปล่านะคะ ซึ่งในรายการเนี่ยนะคะทัวร์มาลงของพี่พศและก็พิธีกรก็ย้ำว่าควรให้เครดิตผู้เขาเรียกได้ดำรงตำแหน่งและก็ผู้ร่วมงานด้วยนะคะ ในขณะที่คุณอัญชลีนะคะตันติวงษากิจนะคะกรรมการผู้จัดการบริษัทกรุงทองนะคะเรียลเอสเตทจำกัด ผู้จัดงานอีเวนต์ดังกล่าวได้โฟนอินเข้ารายการเพื่อแจ้งเหตุการณ์ดังกล่าวที่เกิดขึ้นนะคะ คุณก็เรียกว่าคุณอัญชลีเนี่ยเขาได้แจ้งไว้ชัดเจนเลยนะคะว่าทางห้างขอยืนยันนะคะว่าในสคริปต์เนี่ยมีตำแหน่งของคุณแอนโทเนียโพซิล ทางห้างได้ส่งสคริปต์ให้คุณแมทธิวล่วงหน้า และคุณแมทธิวก็ได้แจ้งว่าและคุณแมทธิวไม่ได้แจ้งว่าเขาใช้คำว่าไม่ได้แจ้งว่าไม่สะดวกที่จะพูดในจุดไหนในสคริปต์ brief คิวงานในวันจริง คุณแมทธิวก็ซ้อมพูดปกติไม่มีตัดส่วนไหนค่ะ เหตุน่าจะเป็นจังหวะต่อเนื่องของการทำงานสดด้วยคุณแอนโทเนียเป็นคนสุดท้ายนะคะแต่เขาเป็นไฮไลท์เนาะที่เดินนะคะคุณแมทธิวก็เลยต้องเขาบอกว่าต้องเดินจากข้างเวทีไปกลางเวทีอาจจะเสียจังหวะในการพูดไปนะคะอันนี้ก็คือคุณอัญชลีเขาได้กล่าวไว้นะคะในรายการพี่พศเพชรและก็เพชรจ้านี่นะคะก็แล้วแต่ค่ะแล้วแต่ใครจะคิดนะคะส่วนบางคนเขาก็ร้อนตรงร้อนเขาไม่รู้นะคะเราก็ไม่รู้จะว่ายังไงนะคะเพราะว่า เรื่องพวกนี้เนี่ยนะคะ คือถ้าเกิดเราพูดตำแหน่งทุกตำแหน่งทุกตำแหน่งเนี่ยแล้ว อีกคนหนึ่งซึ่งใหญ่สุดแล้วเราไม่พูดตำแหน่งเนี่ยมันฟังแล้วดูแปลกๆนะคะมันฟังแล้วก็คนจะต้องตั้งข้อสงสัยว่าโอ้ เหมือนเราพูด ตำแหน่งนักเรียนทุกคนแต่ประธานการจัดการหรือ รองประธานหรือคนที่เป็นไฮไลท์ของงานเราไม่พูดเนี่ยมันก็แปลกๆนะคะอย่างพี่เต๋าเนี่ยเคยไปของ Miss Universe Thailand เนี่ยพี่เขาก็จะมาบีพี่เต๋าก่อนว่าให้ใช้คำว่าอะไรจะว่าผู้สื่อข่าวบันเทิงเขาก็อ่าน PK เนี่ยใช้ PK นะ PK เขาก็อ่านผู้สื่อข่าวบันเทิงPK เขาก็อ่านผู้สื่อข่าวบันเทิงตามที่พี่เต๋าบอกเลยและให้ใช้คำว่าเต๋าทีวีพูไม่ให้ใช้ชื่อจริงนามสกุลจริงเขาก็อ่านเต๋าทีวีพูแล้วก็ผู้สื่อข่าวบันเทิงเนี่ยก็บรีฟเป็นอย่างเงี้ยนะคะตอนซ้อมก็เป็นอย่างนี้พอตอนประกาศจริง PK เขาก็เป็นอย่างนี้นะคะแต่เราก็ต้องเห็นใจแมทธิวด้วยนะคะ อ่ะนะคะก็เดี๋ยวก็ต้องติดตามกันต่อไปนะคะว่าเหตุการณ์เนี่ยมันจะเป็นยังไงมันจะจบลงยังไงเพราะหลายคนก็เกิดข้อสงสัยเกิดขึ้นนะคะแต่ว่าที่แน่ๆเนี่ยเจ้าของห้างเนี่ยเขาออกมาแจ้งแล้วว่าตอนซ้อมพูดปกตินะคะแต่ตอนทำไมตอนสดๆเนี่ยไม่พูดนะคะแต่ว่าอาจจะเป็นในเรื่องของการเดินหรือว่ายังไงก็แล้วแต่นะคะแต่แมทธิวก็เป็นพิธีกรมืออาชีพมานานแล้วนะคะ น้องการนะคะน้องการคว้ารองอันดับ2นะคะ Miss Global 2023 นะคะเป็นอีกหนึ่งความภาคภูมิใจของคนไทยนะคะน้องการตัวแทนสาวไทยและเธอก็เป็นนางสาวไทยด้วยนะคะได้ตำแหน่งรองอันดับ2นะคะ Miss Global 2023 ที่ประเทศแคนโบเดียนะคะและสำหรับมงกุฎ Miss Global นะคะ 2023 ตกเป็นของประเทศปัวโตริโกนะคะและก็รองอันดับ1คือ รัฐ <coughs> อะไรนะ <coughs> ซามัว รองอันดับ 3 ตกเป็นของประเทศฟิลิปปินส์นะคะรองอันดับ 4 ตกเป็นของประเทศเวียดนามนั่นเองนะคะเก่งค่ะเด็กคนนี้เป็นเด็กเก่งพี่เต๋าบอกเลยว่าไม่ต้องไปห่วงเขาถึงแม้ว่าจะได้แค่ ที่ 3 ก็ถือว่าเก่งนะคะเก่งแล้วนะคะเพราะว่าเราส่งเนี่ยทาง TPN ส่งปีแรกก็เปล่าน่าจะปีแรกนะแล้วเข้าไปขนาดนี้แล้วไม่ใช้ล่ามด้วยนะคะในการตอบคำถามนะคะถือว่าเป็นเด็กที่เก่งและมีความสามารถพี่เต๋าบอกเลยว่าถ้าเกิดเราส่งคนเก่งไปอ่ะยังไงก็ไม่ต้องไปห่วงเขานะคะ ในรอบตอบคำถาม5คนสุดท้ายการได้รับคำถามว่าคุณคิดเห็นอย่างไรกับประโยชน์ของเจ้าหญิงไดอาน่าแห่งเวล เคยกล่าวไว้ว่าประโยคนะครับไม่ใช่ประโยชน์ประโยคนะคะของเจ้าหญิงไดอาน่าแห่งเวลส์เคยกล่าวไว้ว่าทุกคนต้องการให้ผู้อื่นเห็นคุณค่าเพราะพวกเขามีศักยภาพที่จะคืนสู่สังคมซึ่งการได้ตอบว่าเธอตอบเองเลยนะคะไม่ใช้ล่ามเลยนะคะเพราะเด็กคนนี้พูดภาษาอังกฤษเก่งแล้วก็จบเภสัชนะคะที่มช.นะคะ ดิฉันเชื่อในคำพูดนี้อย่างสุดซึ้งค่ะเจ้าหญิงไดอาน่าคือบุคคลที่ทำเพื่อผู้อื่นอย่างแท้จริง โดยไม่เกรงว่าจะเกิดอะไรขึ้นเจ้าหญิงได้นะคะ เขาบอกว่านำทุกอย่างเพื่อประชาชน ของเธอเพื่อให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นไม่หวังพึ่งผู้ชายเสมอไปดังเช่นดิฉันที่ได้รับหน้าที่นายกสโมสรนะคะ สโมสรนะคะ ของมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ดิฉันจึงได้ใช้ตำแหน่งและก็หน้าที่ทำเพื่อสังคมอย่างมากมายและเชื่อว่าเป็นส่วนหนึ่งให้ผู้หญิงทุกคนลุกขึ้นมาทำเพื่อผู้อื่น อีกทั้งสื่อสารไปยังผู้ พิการทางการได้ยินว่ายังมีคนที่รักและเข้าใจพวกเขานะฮะนี่คือสิ่งสำคัญของการทำเพื่อผู้อื่นอย่างแท้จริงค่ะขอบคุณค่ะนะคะก็ตอบดีมากนะตอบตรงประเด็นตอบตรงคำถามนะคะก็นี่แหละค่ะถือว่าเก่งแล้วค่ะลูกนะคะได้รองอันดับ2นะคะเก่งมากเลยนะคะเนี่ยนางสาวไทยนะคะส่งไปก็ไม่ต้องอายใครเพราะว่า1พูดภาษาอังกฤษได้2เนี่ยนะคะก็เป็นคนที่มีความรู้ความสามารถแล้วก็เป็นคนที่ฉลาดด้วยนะคะเก่งค่ะชนะฟิลิปปินส์ชนะเวียดนามได้ก็ถือว่าเก่งแล้วน้องการเอ้ยนะคะยังไงก็เดี๋ยวกลับมาก็เดี๋ยวร่วมแสดงความยินดีกับน้องการด้วยนะเราส่งตัวแทนที่มีคุณภาพไปให้นะคะ Miss Global นะคะและขอบคุณทาง TPN ด้วยนะคะที่เฟ้นหานางสาวไทยที่มีคุณภาพแล้วก็ส่งไปในเวทีระดับโลกด้วยเช่นเดียวกัน Miss Global นี่ก็ได้แอนโทเนียโพซิลนะคะตอนแอนโทเนียออกมาเนี่ยพิธีกรชายประกาศนะคะว่าเป็นรองอันดับหนึ่งนางงามจักรวาลนะคะพิธีกรชายประกาศเสียงดังหรือว่ารองอันดับหนึ่งนางงามจักรวาลแอนโทเนียโพซิลนะคะอ่ะนะคะเขายังประกาศได้นะคะอ่ะเดี๋ยวเราพักกันสักครู่หนึ่งก่อนนะคะช่วงนี้ต้องขอขอบคุณนี่เลยนะคะกระชายขาวตาบีจีนะคะกระชายขาวตาบีจีดูแลสุขภาพของคุณให้แข็งแรงนะคะดูดซึมได้แบบ 100% ไม่ทิ้งสารตกค้างราคากระปุกละ290 1กระปุกมี30แคปซูลซื้อ5กระปุกลดไปเลยตัวเลขกลมๆนะเหลือ 1,000 บาทถ้วน 090-089-9996 พักสักครู่ค่ะ
ชมคลิปจบแล้วนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะฮะคุณผู้ชมนะแล้วก็ห้ามลืมเด็ดขาดเลยนะฮะก็คือกดกระดิ่งด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดนะฮะในการติดตามนะฮะคลิปเด็ดๆจากรายการของเราด้วยเช่นเดียวกันครับ